บรูคเฮาส์คอลเลจฟุตบอลอะคาเดมี่ โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ
ขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับกำลังจะลงเล่นแมตช์ที่สองเจอกับศรีลังกาในฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกรอบสามนะฮะ
ครับ
ก็ความเคลื่อนไหวในตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่อ๋อ
โอ้ความเคลื่อนไหวตอนนี้ก็ต้องบอกว่าขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยตอนนี้
อืม ครับ
กำลังใจ กำลังแรง
มา
กายแรงใจมาครบแล้ว
มาเต็มแล้ว
เพราะว่ามาดามแป้ง
อืม
นวลพรรณล่ำซำจบภารกิจกับชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีตอนนี้
ครับ
มาสมทบ
พุ่งเป้าไปที่ชุดใหญ่เต็มที่แล้ว
อ่าตอนนี้อาหารการกินคงครบถ้วนบริบูรณ์แล้วล่ะ
แล้วก็ น่าจะไม่มีใครเอ่อท้องเสียอาหารเป็นพิษแล้วนะน่าจะชุดใหญ่เต็มอัตราศึก
เออ คือตอนนั้นก็ไม่ใช่อาหารเป็นพิษหรอก
อืม
เหมือนหมายความว่าอาหาร
ไม่ถูกปากไม่ถูกปากนะ
อุซเบย์มันเป็นพิษไม่ถูกปาก
อืม
กินไม่ค่อยได้
กินไม่ได้ไม่มีแรงแต่ก็
อืม
คือได้ข่าวมาว่าเมืองที่ทีมชาติไทยไปแข่งเนี่ยเมืองนามันกันเนี่ยมันไม่ใช่เมืองเมืองหลวงแล้วก็ไม่มีครัวอาหารไทยไม่มีร้านอาหารไทยว่าง่ายก็เลยทำให้การ
อ่า ครับ
ขนส่งจากทัชเคนมาที่นามันกันเนี่ยสี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็ใช้เวลาก็อาจจะไม่ทันไม่ทันได้รับประทานนะ
อืม อ่า คืออาหารไม่สดไม่ร้อนต้องเอามาอุ่นมาเวฟกันใหม่
อ่าใช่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  อืม
นะครับแต่ว่า บางส่วนเนี่ยก็เห็นว่าจะมีการซื้อวัตถุดงวัตถุดิบ
ใช่
มาปรุงเองกันบ้างพวกไข่จงไข่เจียวเนี่ยคงทำกันในครัวได้แหละใช่ไหม
ครับ โอ้มีแน่นอนนะไข่เจียวมีมีทุกมื้อ <laughs> ผมไปต่างประเทศก็มีทุกมื้อเหมือนกันขาดไม่ได้อ่ะ
เออ นะ อืม มาว่ากันเกมนี้ครับพบกับศรีลังกา
ลบ ครับ อืม
ซึ่งนัดแรกเราชนะมันดีฟ สามศูนย์ ขณะที่ศรีลังกาเนี่ยแพ้อุซเบกิสถาน
ครับ
ศูนย์ประตูต่อสาม
ครับ
รูปแบบของเกมเจอกับอุซเบย์เนี่ยก็ต้องบอกว่า มาแบบ รถถังรถบัสสองชั้นสามชั้นมีเท่าไหร่รถไฟขบวนใหญ่เอามาวางไว้ให้หมด
โอ้ แทบแทบจะก่ออิฐอ่ะ
อืม
<laughs> แทบจะก่อปูนอ่ะแต่ว่าอุซเบย์ก็ยังทลาย
เพราะ
<laughs> กำแพงได้นะ
อ่า เพราะฉะนั้นเกมนี้เราต้องเล่นด้วยความอดทนแน่นอนเขามาสไตล์เดิมแน่นอน
ครับ ครับ
เพราะว่าจากสถิติที่เจอกันมาตลอดทุกครั้งเนี่ย
อืม
เรายิงมาแบบ ถล่มทลาย
ครับ
เพิ่งจะเคยเสียให้ศรีลังกาเนี่ยแค่สองประตูเท่านั้นเอง
ฮะ
ยิงไปประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ลูกอ่ะ
คือสถิติของไทยที่เจอกับทีมจากเอเชียใต้เนี่ย
อืม อ่า
ถ้าไม่นับอินเดียเนี่ยทุกทีมเนี่ยเราเหนือกว่า
อืม ครับ
แทบทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าเป็นปากีบังคลาเทศอะไรพวกนั้น
อืม อืม
ทีนี้เจอกับศรีลังกาก็ คืออุ้มกัปตันอุ้มอ่ะก็บอกว่าไม่ประมาทนัดนี้นะครับก็
อืม อ่าอ่า
ไม่ไม่ได้มองว่าศรีลังกาเป็นทีมที่อันดับต่ำกว่าเราเออก็จะเล่นด้วยสไตล์ของเราเนี่ยแหละเล่นด้วยทีมเวิร์คของเราเพื่อ
อืม ครับ อืม
มีหกแต้มเต็มนะครับ
อืม
แล้วก็จะนำพาเข้าสู่รอบสุดท้ายแน่นอน
ครับ คือสถานการณ์ถึงตรงเนี้ย
ครับ
หกแต้ม
อืม
น่าจะเพียงพอ
แทบจะการันตี
ต่อการเข้าสู่รอบสุดท้าย
ครับ
คือถ้าเป็นอันดับสอง หกแต้มเนี่ย
อืม
มีสิทธิ์แน่นอน เพราะหกกลุ่มเอาถึงห้าทีม
ใช่
นะครับ
แล้วก็คือทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็เห็นบทเรียนจากชุดเล็กไปแล้วแหละว่า
ฮะ
ถ้าหกแต้มมันไม่ได้เนี่ยนัดสุดท้ายเจอทีมเจอทีมหนักเนี่ยที่ฟอร์มการเล่นเหนือกว่าเราเนี่ย
อืม
ก็อาจจะลำบากได้เหมือนที่ชุดเล็กเจอมานะครับ
ใช่ คือชุดใหญ่ เอาเกมวัน
อืม
ที่จะเจอกับศรีลังกา สิบเอ็ด มิถุนายน
ครับ
หนึ่งทุ่มเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ เชื่อว่าจะมีการเปลี่ยน
น่าจะมีเปลี่ยนสักสองตำแหน่ง
อืม อ่า
ก็คือทางกราบขวา
อ่า
ทั้งทั้งทั้งฝั่งเลย <laughs> น่าจะเป็นโอกาสของสุพนันท์วิรัตลงเล่นวิงแบ็กทางด้านขวานะครับแล้วก็
อ่า ครับ
ตัวด้านบนแนวรุกทางขวาน่าจะเป็นประกรณ์เปรมพัก
อืม ก็มีโอกาส
ซึ่งคือจากเกมนัดที่แล้วเนี่ยปฐมพลเนี่ย
อืม
ได้บอลแล้วจะตัดเข้าใน
อืม
จะพยายามเลี้ยงใช้ความสามารถเฉพาะตัวไปไปหาจังหวะจบเองอะไรเอง
อ่า อ่า
บอลมันเลยขาดมิติในการครอสเข้าไป
ครับใช่ฮะ
ครับเพราะว่าเรามีกองหน้ารูปร่างสูงใหญ่อย่างมุ้ยดีศรีแดงดาที่เล่นลูกโด่งได้ค่อนข้างดีนะครับ
อืม
ถ้านัดที่สองเนี่ยเกมมันตื้อๆตันๆแล้วมีประกรณ์เปรมพักไป cross บอลไป early cross ไป cut back ให้มีลูกทีเด็ดจากเตะมุม
อืม อ่า
ก็มีโอกาสที่จะเราจะได้ประตู
ครับ
ได้เหมือนกันนะครับ
อืม คือเกมเนี่ยผมยังมองว่า สิบเอ็ด คนแรกประตูเนี่ยศิวรักษ์ยืนแน่ๆ
อืม แน่นอน ครับ
แบ็คขวาก็อย่างที่คุณโจ้พูดไปเมื่อกี้ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ย
ครับ น่าจะเป็นสุพนัน ครับ
ผมยังมองว่าพรรษาเหมวิบูลย์ยืนแน่นอน
อืม ครับ
อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งวิรเทพ
วีระเทพเนี่ยผมไม่อยากให้ยืนตำแหน่งนี้เลยนะครับ ในเกมที่จะเล่นกับศรีลังกา ถ้าเป็นผมนะ
อืมครับ
ผมอยากจะเอาธนบูรณ์
อืม
หรือจักรพันธ์ลงมายืนแทน
อ่า
แล้วก็แบ็กซ้ายนี่ก็ตำแหน่งเดิมของธีราทรอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนแดนกลางนี่ก็จะเป็นวีระเทพ
อืม
เป็นทิติพันธ์ เป็นสารัต
ครับ
แล้วก็พักพิธิวัฒน์ไว้ก่อน
พิธิวัฒน์ ไปไปเจอนัดนัดใหญ่
อืมนัดสุดท้ายที่จะต้องมีเกมรับเหนียวแน่นมาช่วยในเกมรับ
อืม ครับ อืม
ส่วนแดนหน้าเนี่ยครบเซต
ครับ
เปลี่ยนแค่ด้านขวาเป็นประกรณ์เท่านั้นเอง
ประกรณ์ครับ
ซึ่งที่ผมบอกว่าอยากจะเห็นวีระเทพลงมาเล่น เนื่องจากว่า
อืม
เราจะเจอแนวรับสองชั้น
ใช่
เพราะฉะนั้นวีระเทพเป็นคนเล่นบอลสั้น บอลเคาะตามช่องเล่นได้ดี
ได้ดี ครับ
แล้วก็บอลออกง่าย เคลื่อนบอลเร็ว ถ่ายบอลเร็ว เพราะฉะนั้นจะโจมตีโซนทำให้โซนแตกได้ เกมนี้ครับ
ครับ
การจะโจมตีโซน เราคอสเราวางบอลหลังแนวรับไม่ได้เพราะไม่มีพื้นที่ดังนั้น
ไม่ได้ ใช่
จะทำให้เขาแตกทำยังไง
อืม
เปิดจากด้านข้างคอร์สเข้ามาทางที่คุณโจบอกว่า
ครับ อืม
early cross
cut back
cut back
ครับ
late cross พวกนี้ต้องมาหมด
ครับ อืม
สำคัญบอลทำชิ่งหน้าลาย
ต้องมี
ก็ต้องเล่นคือหลากหลายมิติทุกอย่างต้อง
ครับ ใช่
ยัดมาไว้เพื่อที่ทำให้เขาพวักพะวงแล้วก็เคลื่อนตำแหน่งหลุดตำแหน่งหาช่องวันนี้แมตช์นี้นะ
อ่า
กองกลางถือว่าสำคัญ
ครับ
ผมถึงเลือกว่าทิติพันธ์ควรจะต้องลงเพราะมันเป็นจังหวะที่นิวเนี่ย
อืม สอด
จะวิ่งสอดขึ้นไปเล่น
ครับ
จากจังหวะที่ทำชิ่งแล้วก็แถวสองเติม ตรงนี้จะมีโอกาสสำหรับนิว
คือเกมลุกไทยต้องต้องหลากหลายกว่านัดแรกอะครับคือ
อืม อ่า
จะ ทางซ้ายเขาก็ปิดไว้แล้วล่ะเขาเชื่อว่าทางศรีลังกาก็อ่านมาแล้วล่ะว่าปิดทางธีราทรทางบดินทร์เอาไว้
อืม อ่า ครับ
ทางขวาของเราก็เลยมีโอกาสนะ
อืม
ก็จะคอสจะเลี้ยงทำชิ่งเข้าไป cut back ระหว่างสุพนันท์กับปกรณ์ก็ได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ที่เห็นลูกยิงไกลก็มีจากวีระเทพก็มียิงให้เห็นมาแล้วจาก
อืม ฮะ ครับ
สารัตก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็การสอดประสานจากธิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่จะมีลุ้นขึ้นไปเข้าไปทำประตู
อืม อ่า คือเกมเนี่ยของชุดไทยชุดเนี่ย
อืม อืม
มันดีอย่างถ้าตื้อ
ครับ
ยังมีตัวสำรองที่เปลี่ยนลงไปพลิกเกมได้ไม่ว่าจะเป็นชาววัด
ใช่ ใช่มี อ่า
วรชิต
วรชิต
หรือแม้แต่ตัวเป้าอย่างอดิศักดิ์ไกรสอน
ใช่
ซึ่งแมตช์ที่แล้วก็เห็นได้ว่าพอลงมาแล้วมิติเกมมันก็เปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งนะครับอืม
ใช่ทำได้ดีครับก็เป็นเกมที่ทีมชาติไทยต้องอดทนแหละเพราะว่าการเล่นกับทีมที่เน้นเกมรับมากๆเนี่ย
อืม ครับ
ต้องอดทนนะต้องอาศัยความอดทนเอ่อแล้วก็
อ่า
อย่าเสียบอลง่าย
อืม
นะครับก็พยายามเน้นเกมรุกเข้าไปเดี๋ยวศรีลังกาก็น่าจะยุบเองอ่ะ
ครับผมก็เชื่อว่าเกมนี้สามแต้มอยู่ในมือแน่แต่สกอร์จะเท่าไหร่เท่านั้นเอง
อืม ครับ โอเค ครับ
ไม่น่าจะหลุดเสมอหรือแพ้
ครับ
ปิดประตูสำหรับสองประเด็นนี้ได้เลยนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันเนาะคุณโจ้หนึ่งทุ่ม
ครับ ฮะ ครับ
สิบเอ็ดมิถุนายนถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีแล้วก็
ครับ
เอ ไอเอส Play นะครับติดตามได้ทางสองช่องทางแล้วก็ส่วนของเราเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากจบการแข่งขันเกมนี้นะครับ
เอส เพ ครับ ครับ